สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเกี่ยวกับนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์นะคะ ในส่วนของนาฏยศัพท์คืออะไรเด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย นาฏยศัพท์นั้นหมายถึง หมายถึงอะไรคะ หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดหรือ เอ่อ ท่าทางการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคำว่าการจีบ การตั้งวง ใช่ไหมคะ การประเท้า การฉายมือ อันนี้เขาเรียกว่านาฏยศัพท์นะคะ ซึ่งนะคะท่าทางพื้นฐานนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำมาฝึกหัดและก็นำมาประกอบท่ารำหรือมาประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ส่วน จะยังไงนั้นนะคะ จะประดิษฐ์ท่าทางยังไงเด็กๆก็ควรจะฝึกอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อให้ได้ท่าทางที่สวยงาม แล้วก็ถูกต้องตามพื้นฐานการรำที่ดีนั่นเองนะคะ นาฏยศัพท์ ก็จะมีการอะไรนะ ประเท้า ยกเท้า การจีบนะคะ การฉายมือ เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ เด็กๆลองกลับไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ในส่วนของภาษาท่าทางทาง นาฏศิลป์ไทยนั่นเองนะคะ ภาษาทางท่าทางนาฏศิลป์ไทยจะรวมไปถึงท่านกนะคะ ท่า รัก ท่า ยิ้ม ท่าตาย ท่าเฉิดฉาย ท่าชี้ ท่าตัวเรานะคะ อันนี้เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหม ถ้าเด็กๆจำไม่ได้อย่าลืมกลับไปทบทวนให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบพัฒนาทักษะนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ จะมีคำถามอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ คำถาม สิบ ข้อนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ กากบาทช้อยที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ คุณครูขอให้นะคะเด็กๆถ่ายรูปขณะที่เด็กๆกำลังเรียนมาฝากคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูจะได้นำไปประกอบการเรียนการสอนออนไลน์ของเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณครูนะคะ ถ่ายรูปขณะที่กำลังเรียนหรือว่าขณะที่เด็กๆกำลังทำงานก็ได้นะคะ ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนั่นแหละ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็เช็คให้เด็กๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยทุกครั้งนะคะ ก่อนจะส่งงานคุณครู สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการบ้านเนาะ สิบข้อหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ